เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านในนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นเซเว่นนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันปตท.ที่คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ แวะนอน นอน ตื่นปุ๊บแล้วเราก็ แวะนอนปั๊มนะคะ ประมาณ ห้าทุ่ม แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสองเกือบตีสามนะคะ กำลังจะเดินทางต่อนะคะ ก็เลยตื่นขึ้นมาทำคลิปให้กับ ทุกคนได้ดูกันนะคะ เส้นทางนี้คือจะไปเซเว่นนะคะ ก็จะมีรถนะคะที่แบบ มาจอด นอนกันมาจอดซื้อของอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือเซเว่นนะคะ จะพาไปดูเซเว่นนะ ก็จะมีรถนะคะ มาจอด ประมาณนี้เลย ตรงนู้นก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ เซเว่น อีกหน่อยพ่อกับแม่นะคะ เดินทางก็จะ มานอน ตามปั๊มอย่างเงี้ยนะคะ พ่อ ไปเข้าห้องน้ำมาเหรอ ใช่ไหมทักทายหน่อย พ่อไปเข้าห้องน้ำมา <laughs> ต้องเตรียมตัวเดินทางต่อแล้วค่ะท่านผู้ชม พ่อไปซื้ออะไร
กาแฟ
เออ คนขับรถนะคะ เออ พ่อไปซื้อกาแฟในเซเว่น คนไปเซเว่น ไปดูว่าพ่อซื้ออะไร เซเว่นในปั๊มนี่ก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะทุกคน พ่อซื้ออะไร ไม่ต้องมาซื้อมาเผื่อหนูนะ เพราะว่าหนูจะนอนต่อ
เหรอ
นี่ด้านในก็จะมีขายของนี้แหละ
ซื้ออะไรให้ลูก
เขาต้องพ่อต้องกินกาแฟนะคะ เพราะว่าไม่งั้นขับรถไม่ไหวนะคะ นี่ทุกคน มีอะไรบ้างอะพ่อ
หืม
มีอะไรบ้าง น้ำทั่วไปนะ ไม่เราไม่ได้กินแล้วว่าเดี๋ยวก็นอน
ไม่ต้องกินหรอกแม่
หนูเอาไอ้นี่ว่ะ
เอาอะไร
เอา
ชีวิตอ่ะ
จุลินทรีย์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อให้นู่น
เออเออ
นู่น
ก็จะมีแผนก ขายของ เซเว่นทั่วไปแหละทุกคน นี่ก็จะเป็นพวกมาม่าอะไรอย่างงี้ สปอนเซอร์ก็เข้าบ้างนะคะ คุณแม่นะคะ ของคุณพ่อรีวิวเก่งนะคะ สปอนเซอร์ตัวไหนอยากจะสนับสนุนการเดินทางนะคะ ก็ ติดต่อได้นะคะ โอเค อันนั้นแหละ หนูเอาอันนั้นแหละค่ะ เออ สองขวดเลย <laughs> ขวดเดียวมา
เขาให้กินขวดเดียว
เอาสองขวดสองขวด
ขวดใหญ่
เออ โอเค นี่นะคะ นี่ อากาศเย็นนะพ่อเนาะ
เย็นครับ
ฝนตกหนักมากเลยนะคะ
ตก สุดทางเลย
เออ พายุน่าจะเข้า เดี๋ยวพ่อไปจ่ายตังค์ก่อน ท่านผู้ชมพ่อไปจ่ายตังค์กันนะคะ จากเซเว่นมานะคะ เราก็ จะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถนนนะคะ เส้นทาง รถก็กำลังวิ่งนะคะ กันเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็จะมีนักเดินทางนะคะ ที่เดินทางแบบ ผ่านนะคะ ก็แวะมาพักนะคะ มานอนอะไรเงี้ย มาแวะซื้อของอะไรเงี้ยนะคะ นี่ทุกคน อากาศมันเย็นนะคะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ แล้วพ่อก็ออกมาแล้ว พ่ออยู่นู่น ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รถบ้านเคลื่อนที่ Family
On tour.
เย้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเซเว่นนะคะ ปตท.ที่ไหนเนี่ยพ่อ
เอ่อ สิงห์บุรี
อ่านะคะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนะคะ ตอน สิบเอ็ดโมง ตอน ห้าทุ่มนะคะ เราก็ได้ อ่า แวะนอนที่นี่เนาะ เพราะว่าเราขับรถต่อไม่ไหวนะคะ
ครับ
เพราะว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็มันมืดมากด้วยเนาะ
ฝนตกมองไม่เห็นทาง
ใช่ ฝนตกมองไม่เห็นทาง เราก็เลยแวะนะคะ นอนที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า จะตีสามแล้ว
ตีสาม
อ่ะ ซึ่งเราก็กำลังจะเดินทางต่อนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ซึ่ง ก็เป็น feel อีก feel หนึ่งเนาะสำหรับการเดินทางไปพ่อเราไปนี่กัน
ครับ
ซึ่งก็จะมีนะคะคนนะคะมาแวะพักนะคะ มาแวะ กินกาแฟเนาะเออแล้วก็มาแวะนอนบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่
เพื่อที่จะได้แบบ เดินทางต่ออะไรเงี้ยเนาะเออ คนบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เนาะว่าอีกหน่อยนะคะ การพเนจรของสองตายายนะคะ ก็จะ มีโอกาสได้แวะนอนปั๊มบ่อยเนาะเนาะเพราะว่ามันคือเส้นทางที่ที่นักเดินทางจะต้องมีประสบการณ์ในการนอนปั๊มอยู่แล้วอะเนาะ
ครับ ครับ
เออถือว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามันบรรยากาศก็ดีเนาะมันเงียบนะเพราะว่าตอนปั๊มน้ำมันเนี่ย ตอนกลางคืนกับตอนกลางวันมันคนละ feel เนาะ ตอนกลางคืนนี่คือจะมันมันจะไม่ค่อยวุ่นวายนะคะ
ก็คือ
ส่วนตอนกลางวันก็จะมีแบบรถเยอะเนาะ อะไรเงี้ย feel มันคนละอารมณ์อะไรเงี้ยไปโอเคพ่อเดี๋ยวเดินทางต่อกัน
ไป
นะคะ ทุกคนไป เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะในการเดินทางนะคะ โอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นะคะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมติว่าเราแบบมานอนใช่ไหมมานอนแบบเราก็นอนตรงนี้ก็ได้
นอนยังไงนอนให้ยุงหามอ่ะ
นอนอย่างเงี้ยก็เอาผ้าห่มมาคลุมไง
เอาเลย
อะไรเงี้ย นะคะทุกคนก็แล้วแต่นะคะบางคนเขาเวลาเขาเดินทางใช่ไหมคะเขาก็จะมานอนเงี้ยเอาผ้าห่มมานอนแล้วแต่คือการเดินทางเราจะได้เห็นแบบ หลายๆชีวิตนะคะที่ใช้ชีวิตอะที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละสุดท้ายแล้วนะคะทุกการเดินทางล้วนก็ เป็นเอ่อเขาเรียกว่า ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็น วงจรชีวิตของมนุษย์โลกอะเนาะเออที่เดินตามความคิดเดินตามความฝันอะไรเงี้ยไป เดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวเดินทางต่อไม่ได้ไปไปขึ้นรถกันดีกว่าโอเคพ่อ ตามมาเลยค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะเรา แวะนอนอีกปั๊มหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าพ่อไม่ไหวนะคะเดินทางไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะตีสี่ ครึ่งแล้วนะคะ ปั๊มเอสโซใช่ไหมพ่อ
ครับ อืมเอโซนนอนหน้าร้าน
นะคะ หน้าหน้านู่นนะพ่อที่มันปลอดภัยนะ ระวังรถตกระวัง ไม่ไหวก็ต้องนอนนะคะ
อย่าฝืน
อย่าฝืนเพราะว่ามันอันตราย มันเป็นตอนกลางคืนด้วย
อือฮึ
สรุปแล้วเราแวะนอนสองปั๊มแล้วเนาะ
ครับ
ปั๊มปตทที่อะไรนะปตทที่ไหนนะตอนแรกอะ
ที่สิงห์บุรี
อ่ะแล้วตอนนี้เราก็แวะที่
นครสวรรค์นครสวรรค์
เอสโซนครสวรรค์นะคะ
เพราะว่า
นี่
นอนที่เอสโซพอจะปิกบ้านจะเราจะเติมน้ำมันที่เอสโซ
อ๋อหมายถึงว่าตอนขากลับเราจะเติมน้ำมันปั๊มนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเอสโซครับ
โอเค นอนที่ร้านค้านี่ก็ได้ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอนอนก่อนนะคะไม่ไหวแล้วง่วง เดี๋ยวจะตื่นมาแล้วเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ
ติดแอร์ไว้
ขอนอนก่อนเอาพ่อนอนเลย ไม่ไหวก็ต้องนอนนะอย่าฝืน เพราะว่าเวลาเพราะว่า มันไม่มีอะไรย้อนย้อนมาได้ต้องต้องอย่าประมาทไว้ก่อน
อืมตอนนี้แม่ก็ยังไม่ตื่นนะครับ แล้วพ่อก็จะไปแล้ว เดี๋ยวจะถึงบ้านสาย นอนอิ่มแล้ว แล้วก็มาแล้ว ออกเดินทางกันเลยดีกว่า ไปกลับบ้านครับ
เดินทางต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มเอสโซนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะ เดินทาง ไปตามเส้น ทางนะคะ มุ่งสู่ อันนี้คือนครสวรรค์ มุ่งสู่อะไรนะ
กำลังจะถึงนครสวรรค์
อ่ากำลังจะถึงนครสวรรค์นะคะ เราก็ไปตามทางนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันที่ไหนที่ไหนที่ไหนอะไรบ้างนะคะ ลูกชายก็นอนอยู่ตรงนี้ ตอนกลางคืนแบบไม่ไหวเลยนะพ่อเนาะ
ไม่ไหวครับ
เออแบบ
มืดก็มืดฝนก็ตก
แล้วเราไม่เราไม่ชินทางเนาะ
ง่วงก็ง่วง
เออง่วงก็ง่วงฝนก็ตกมืดก็มืดนะคะ ก็เลยตัดสินใจนอนปั๊ม อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ออกเดินทางนะคะ บรรยากาศนะคะ ข้างทาง โอ้ที่ไหนอ่ะไดโนเสาร์อ่ะท่านผู้ชม
ไดโนเสาร์อ่ะ เมื่อกี้ตอนมาแกงนะแม่
เออ เนี่ย
อุ้ยรถทหารทั้งนั้นเลยดูดิ
อันนี้รถโอ้ยรถ
มีฮอด้วย
อันนี้เอามาทำรถบ้านได้ไหมนี่ นี่นะคะ แล้วก็เดินทาง กลับสู่จังหวัดลำพูนนะคะ แล้วก็กลับไป ทำงาน ดี ไอ วาย รถบ้านนะคะ เตรียมออกเดินทาง เพื่อค้นหาประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของชีวิตนะคะ ยังไงก็ติดตามกันนะคะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็ให้ดูเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางกลับไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ ทุกคนนะคะได้ดูเส้นทางเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะมุ่งสู่นครสวรรค์เนาะ
ครับ
จังหวัดต่อไปคืออะไรพ่อ
นครสวรรค์ละจังหวัดต่อไปคืออะไรไม่รู้
<laughs> พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจังหวัดต่อไปคืออะไรนะคะ ก็ ถึงตรงไหนก็ตรงนั้นน่ะทุกคน เออ ขับไปเรื่อยๆตามเส้นทางหลักนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอเค นี่เราถึงนครสวรรค์แล้วนะคะ นี่ นี่น่าจะเป็นนคร เอ้ย สะพาน สะพานนครสวรรค์มั้ง อ๋อเขาเรียกว่าสะพานเดชวิชัยอะไรนะ
ค่าน้ำอะไร
เออ น่าจะประมาณนี้ นี่ดูทุกคนดูน้ำดิ เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะถ่ายในตัวรถนะคะ นี่ในตัวเมืองนครสวรรค์นะคะ รถก็เยอะมากเลยอ่ะ ทุกคน
เราจะไปตาก
อีกหน่อยเราเดินทางพเนจรนะคะ เราก็จะผ่านเส้นทางนี้นะคะ แล้วเราก็อาจจะมีการแวะนอนที่นครสวรรค์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ วันนี้เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการเดินทางที่มาทำธุระให้กับลูกชาย แล้วก็ เหมือนเป็นการ มาดูเส้นทางด้วยเนาะ เหมือนได้เห็นเส้นทางไม่ใช่มาดู หมายถึงว่าเหมือนได้มาเห็นเส้นทางพเนจรด้วยอะไรประมาณนี้ หลังจากที่ ยาวนานมากนะคะ แบบที่เราไม่ได้เดินทาง แบบนี้เลยอะไรเงี้ย ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส นะคะ ที่เราได้เห็น เส้นทางที่เราจะเดินทางพเนจรนะคะ ไปด้วยอะไรเงี้ย รถเยอะ นี่ตัวเมืองนครสวรรค์นะ ใช่ไหมพ่อ
ครับ แยกเข้าไปนครสวรรค์
อ๋อเหรอ พูดผิดพูดถูกก็อย่าไปถือสานะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ เราก็พูด มันก็คือมันเห็นป้ายว่านครสวรรค์ก็คือนครสวรรค์อ่ะ เออ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็ออกจากตัวเมืองนครสวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดตากใช่ไหมพ่อ
ไปกำแพงครับ
อ๋อ กำแพงใช่ไหม
กำแพงแล้วก็ตาก
อ่า โอเค นะคะ เราออกจากตัวเมืองนครสวรรค์ แล้วก็ อ่ากำลังจะมุ่งสู่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็ต่อด้วยจังหวัดตากนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ในส่วนของนอกตัวเมืองนครสวรรค์นะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ธรรมชาติข้างทาง มีเพื่อนร่วมทางเยอะแยะเลยค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราได้เดินทางนะคะพเนจรนะคะ ตามจังหวัดต่างๆนะคะ อ่า ด้วยรถบ้านเคลื่อนที่นะคะ เราก็จะแวะตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ตามแต่ละจังหวัดนะคะ แวะไหว้พระนะคะ แวะทำบุญอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่นี่คือสิ่งที่ เราคิดเอาไว้นะคะ อ่า กับการเดินทางพเนจรนะคะ ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวในชีวิตเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ที่เราจะเปิด ประสบการณ์พเนจรเนาะ
ครับ
กับการเกิดมานะคะ ในชาตินี้ซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่ไม่ได้ยืนยาวอะไรมากนัก เราก็อยากจะสร้างประสบการณ์นะคะ ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ด้วยการออกเดินทางพเนจรด้วยรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour เหมือนเราได้มาเห็นเส้นทางเลยนะคะทุกคน ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ มันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ มันทุกอย่างมันถูกลิขิตเอาไว้หมด นะคะด้วยด้วยด้วยเหตุเหตุปัจจัยที่เรา เคยสร้างมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติหลายภพหลายชาติมาจนถึงปัจจุบันชาติที่ที่เรา ขณะที่เราอยู่ในชาตินี้นะคะ เราจะไปที่ไหนไปเจอใครนะคะ เราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ทุกอย่างมันล้วนถูกลิขิตเอาไว้หมดแล้วนะคะ มันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันขณะลมหายใจเข้าหายใจออกด้วยความไม่ประมาทนะคะ เราอยากจะมีเหตุอดีตและอนาคตที่ดี เราก็ต้องทำปัจจุบันของเราให้ดี ด้วยกายวาจาใจนะคะ อันนี้คือหลักของการดำรงชีวิตแล้วก็การปฏิบัตินะคะของ คุณแม่นะคะ นี่ก็ดูทุกคนดูท้องฟ้าดิ ดูป้ายกำแพงเพชรพิษณุโลก เราไปเส้นกำแพงเพชร ดูท้องฟ้านะคะ มันมีแต่น้ำนะคะ คิดว่าน่าจะพายุเข้านะพ่อเนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะตามไป
พายุ
ต่อนะคะจังหวัดต่อไปนะจ๊ะ
พายุเข้าตกตั้งแต่ ตกตั้งแต่ในกรุงเทพมาแล้ว
เออ ซึ่งเมื่อคืนตกหนักมากเลยเนาะ
ครับ
แต่คิดว่าวันนี้ก็น่าจะตกอยู่
ตก
โอเค
ทั้งวันอ่ะ
เดินทางไปด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ หลังจากที่เราเดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ออกจากนครสวรรค์ แล้วก็ตอนนี้คือที่ไหนพ่อ
มากำแพงเพชรออกจากกำแพงเพชรจะไปตากแล้ว
อ่าโอเคนะคะ ซึ่ง ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสิบโมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้าวด้านในเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าบุฟเฟ่นะคะสามสิบบาท เดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารบุฟเฟ่สามสิบบาทมันจะเป็นยังไงมาพ่อเข้ามาเลย นี่นะคะบรรยากาศร้านด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็จะมีคนมาแบบขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะมาแวะกินนะมาเข้ามาดูก่อน อันนี้นะคะมานี่พ่อมาดูใกล้ๆ
ผัดปลาดุก
ผัดปลาดุกใส่หน่อไม้นะคะ
นี่แหละ
เออเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะกินอะไรอันนี้ก็เป็นผัดเห็ดหูหนูใส่เครื่องในไก่เนี่ย
ผมชอบเลย ผัดขิงผัดขิง
เออผัดขิงอันนี้อะไร
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน แล้วก็มีไข่
ผัดชะอม
เออไข่ชะอมนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะกินก่อน
ชะอม
ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์นะคะสามสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะสามสิบบาท
โอ้โห
สามสิบบาทนะคะใครที่แบบขับรถผ่านไปผ่านมานะคะก็สามารถแวะได้ตรงนี้คือที่ไหนอะคุณพี่
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนเนี่ย
ที่วังเจ้าครับ ที่วังเจ้าค่ะ
อ๋อที่
อ๋อบางเจ้า
ที่วังเจ้านะคะทุกคน
บางเจ้าขาขึ้นนะครับ
อ่าสำหรับใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะวังเจ้าค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะคะทุกคน
ปิดสองทุ่มครับ
ปิดสองทุ่มเลยโอ้โห
ค่ะแล้ว
โอ้โหปิดสอง
ก็กินได้
ก็
ทุ่ม
มีไก่อบโอ่งด้วย
อ่าเห็นไหมเขามีไก่อบโอ่งด้วยนะคะ
โอ้โห อิ่ม อิ่มในสามสิบบาท
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพ่อมาดูใกล้ๆเลยนี่คุณแม่ก็ตักข้าวก่อนนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนที่ขับรถมีโอกาสขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะนะคะ เจนเอาอะไร นี่เหรอ คุณแม่จะกิน
ตับไปทุกอย่างแต่ว่าไม่ประมาณสามสิบบาท
โอเคไม่เป็นไรก็กินเนี่ยอย่างเดียวเลย
เอาก็กินหลายๆอย่างสิ
เออ
ก็บุฟเฟ่ต์อ่ะกินอย่างเดียว
นี่นะคะเมนูที่คุณแม่จะกินนะคะ
โอ้ยนี่อะไร ผัดตับอ่ะ
เครื่องใน
น้ำผัดขิงลูก
เจนเอาเอานี่ออก เจนตักให้แม่นี่มี
เอาไม่เหรอ
เออเอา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 แต่ผักเอา
เอาตับตับไหม
นิดเดียวพอโอเค
เออตับถ้าถ้าดึก
เอาผัก โอเคพอ กินแค่นี้ก็พอนะคะนี่นะคะเมนูที่คุณแม่เลือกกินนะคะมาพ่อมานั่งนี่
เวลา เวลาขับรถแล้วไม่ค่อยหิวอะไรแล้ว
พ่อกินกาแฟไปหลายกระป๋องแล้ว
สามกระป๋องแล้ว
เหรอ
<laughs>
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะโอ้ยสิบโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ แล้วก็คิดดูเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากเพราะว่า นอนแบบแวะนอนปั๊มแบบหลายรอบมากนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกใช่ไหมพ่อ
ตกเลยไม่เห็นหนทางเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวชิมก่อน อืม อาหารของเขาสดมากๆนะคะก็ อย่างที่บอกเนาะอย่าลืมแวะ
ใช่
ที่ไหนนะเมื่อกี้ที่เขาบอกพ่อบอกอีกทีนึง
วังเจ้า วังเจ้าขาขึ้น
วังเจ้านะคะขาขึ้นนะคะ เปิด ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม
นะคะแวะกินกันได้นะคะ
อิ่มได้ในสามสิบบาท
โอเคไปพ่อพอก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
ไปกินข้าว
ทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะเดินทางต่อนะคะ ทุกคนนี่ทุกคนคุณแม่นะคะได้เห็นแล้ว location นี่นะคะ วันหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้ขับรถบ้านนะคะ มาพเนจรเราอาจจะมีโอกาสได้มาแวะ camping กันตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เล็งๆเอาไว้ดูก่อนเนาะอ่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่แบบว่าคุณแม่ทำขึ้นมาแบบว่าเอ่อในระหว่างของการเดินทางนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะคะ เอ่ออาจจะเป็นอีกสองคลิปเนาะก่อนที่จะถึงบ้าน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำคลิปเดียวมันจะยาวไปเนาะเราก็เลยทำแบ่งเป็นคลิปแบบสั้น ๆ อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณสามคลิปนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากติดตามการเดินทางนะคะ เอ่อของการแบบเดินทางแบบกระทันหันอะไรเงี้ยนะคะของเอ่อสองตายายนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเอ่อ เราจะถึงบ้านแบบไหนนะคะ บรรยากาศข้างทางเป็นยังไงก็ดูกันคลิปต่อไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพ่อบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ
ไปโอเคขึ้นรถเลย อย่าลืมแวะมากินด้วยนะคะ แถวนี้